ลูกค้าถามเลยครับว่าติดแล้วจะดีขึ้นไหมอาการที่เขาอยากแก้หายไหม สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกค้ามากับสายฝนเลยครับ ยังเปียกๆกันเลยคันนี้เป็น Toyota นะครับ Fortuner เจนแรกเลยเจนแรกที่หลายคนยังไม่ใช่หน้ายักษ์ยังไม่ใช่หน้าแชมป์เป็นตัวเจนแรกคันนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นยุคสมัยนั้นนะประมาณรุ่นแรกประมาณปี 05 นะครับแล้วมาเปลี่ยนโฉมอีกทีประมาณปี 09 10 พวกนี้จะเป็นหน้ายักษ์แล้วซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับความนิยมคือจะเป็นการยกสูงซึ่งแน่นอนว่าคันนี้ก็เป็นสเต็ปยกสูงครับเหมือนลูกค้าเอากลับมาคืนชีพมันใหม่ดีกว่าคันนี้ตอนนี้ที่ทำมาแล้วเพิ่งทำมาเลยก็คือเปลี่ยนสปริงเป็นตัวยก2นะครับจาก Iron Man แล้วก็เป็นโช้คตัวเซลโฟมนะครับจาก Iron Man เหมือนกันก็ได้ความสูงเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าเจอคือพอมันสูงขึ้นใช่ไหมครับมันจะมีอาการโยกโยกโยนโยนและท้ายดิ้นเป็นเรื่องปกติของรถที่สูงนะครับรถยิ่งสูงยิ่งมีอาการโยกมากกว่ารถที่เตี้ยแต่ก็นั่นแหละครับมันเรื่องความนุ่มนวลหรือเรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่บุคคลไปคันนี้ลูกค้าบอกว่าตอนแรกอาจจะทำอาจจะเป็นสายพวกแคมป์สายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเมื่อตอนนี้เป็นความสูงเป็นตัวรถเดิมๆอยู่แต่พอใส่เซตนี้เข้าไปจะมีความโยกมากขึ้นวันนี้เลยอยากให้เราแก้ให้ก็คุยกันมานานแล้วครับทักมาคุยกันวันนี้ได้มีโอกาสสักทีที่จะมาติดตั้งคันนี้เดี๋ยวพามาดูทีละจุดเลยครับ คันนี้เป็นโฉมเดิมอยู่ลูกค้าได้120นะครับของตัว Legender มาก็เอามาใส่ลูกค้าบอกว่าใช้งานไปก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนแม็กใหม่ตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะเอาขอบ 18 หรือขอบ 16 ครับ ก็ดูเหมือนเดิมเลย ด้านหน้าก็เช่นกันครับ ก็เป็นล้อเดิม แต่เป็นตัวของ Legender นะยางก็เป็นยางติดรถมาเลยครับ ส่วนสปริงนะครับ ก็เป็นของ Iron Man เห็นไหมฮะสีเขียวๆเนี่ย แล้วโช้คก็เป็นเซลโฟมสีขาว ด้านหลังก็เช่นกันครับด้านหลังก็เป็นของ Iron Man เดี๋ยวพามาชม นี่เห็นไหมฮะเป็นตัวเซลโฟมจาก Iron Man แล้วก็สปริงสีเขียวๆตรงนั้น วันนี้นะครับเราจะมาติดตั้งตัว Z-Link จาก S.T.B Power กันเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราพามาชมกันครับ สำหรับการเคลียร์พื้นที่ด้านหลังก่อนการติดตั้งใน Fortuner นะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมแรกโฉมหน้ายักษ์และโฉมแชมป์นะครับมันจะมีตัวเรียกว่าตัวกระจายแรงเบรกครับซึ่งจะมีการพัฒนาเรื่อยๆก็แล้วแต่ว่าตัวโฉมไหนจะใช้ระบบไหนนะครับซึ่งโฉมนี้จะเป็นแบบระบบการดึงและถ่วงน้ำหนักครับ ก็ต้องย้ายตัวนี้ก่อนเพราะว่าขามันจะติดกับตัวกันเซเดิมครับซึ่งเราจะไม่ได้ใช้กันเซเดิมแล้วเราเลยย้ายตำแหน่งตัวนี้ออกไปให้อยู่กับตัวถังแทน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยครับแขนสีบอลแบบเชื่อมกับเสื้อเพลา พอออกมาก็ดูเนียนนะดูกลมกลืนกับตัวรถดีครับลูกค้าบอกว่าเป็นกังวลมากครับว่าอาการที่เขาเจออยู่ตอนนี้มันจะหายไหมเพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนโช้คกับสปริงไปดูโช้คสปริงครับยังใหม่อยู่เลยเขากลัวว่าถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายเนี่ยเขาต้องกลับไปใช้โช้คสปริงอื่นอะไรเงี้ยครับแต่ผมบอกแล้วว่าอาการที่ลูกค้าเจอไม่ว่าเป็นอาการโยกอาการดิ้นหรือว่าเจอลมสวนทางกับรถบรรทุกใหญ่ๆแล้วมันโยกอาการนี้หายครับคนนั่งหลังก็สบายครับ เป็นไงครับหล่อเลย สอบถามลูกค้าว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลูกค้าบอกว่าดีขึ้นชัดเจนครับ นิ่งขึ้นเยอะอาการดิ้นดิ้นโยนไม่รู้สึกแล้วครับ วันนี้ลูกนั่งหลังกันเต็มสบายมากครับ ขอบคุณมาก ผมก็ขอบคุณลูกค้าเช่นกันครับที่ไว้ใจ S.T.B Power ครับ